ครับพี่บุญเรืองครับ
ครับ
วันนี้พี่บุญเรืองนะครับ
เออ
มาจากจังหวัดไหนครับพี่
จังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่านอำเภอแม่จริมนะครับ
อำเภอแม่จริม
ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ตี 3ครับ
ตี 3 จากแม่จริมมาน่านประมาณเกือบ500
เออ
โลนะพี่เนาะประมาณนี้ก็คือพี่บุญเรืองเป็น FC นะครับ ดูช่องผมมานานยังครับพี่
เออ ทุกเกียร์เกียบจะทุกวันแหละ
โอ้เกือบทุกวันเลยอันนี้คือ FC แล้วก็มั่นใจในร้านเราใช่ไหมพี่
ครับ
ดูรายละเอียดหมดเนาะพี่เนาะบางจุดบางอะไรที่ผมบอก
ครับ ครับ
วันนี้พี่บุญเรืองก็ได้มาสั่งอีแตนกับทางร้านเรา1 คันกำหนดการเท่าไหร่นะพี่กี่เดือนนะ
2 เดือนครับ
นี่ครับ2 เดือน ตอนนี้ก็ต้องแจ้งว่าลูกค้าที่จองเข้ามาก็กำหนดการประมาณ2 เดือนเลยนะพี่ที่ทำเพราะว่าคิวตอนนี้เยอะนะพี่เนาะ
ครับ
พี่เห็นบนบอร์ดกระดาษแล้วคิวเยอะพอสมควร
อ่า คิว
อันนี้พี่จริมก็ให้ลูกสาวกับลูกชายพามานะครับ แล้วก็มาเลือกอีแตนกับทางร้านเราเป็นรุ่น
เออ
A
เออ
แบบว่ามีเกียร์ slow นะพี่เนาะ
ครับ
ตามสภาพพื้นที่ที่เป็น
ที่เขา
ที่เขาอ๋อถ้าเกียร์ธรรมดาไหวไหมพี่
เออ ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวใช่ไหมครับแล้วก่อนหน้านี้พี่บุญเรืองใช้รถอะไรอยู่
อืมไม่ไหว ใส่รถไอ้สามล้อ
อ๋อสามล้อ
สามล้อเราสั่งจากนนทบุรีมา
แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างพี่
ก็
เจอปัญหาอะไรก็สามล้อ
มัน ปัญหาสามล้อนี่ใช่ไหม
ครับ
มันไอ้ตัวเพานะ
ตัวเพาเขาเป็นเพาเล็ก
เออตัวเพาเออเพามันแค่ไอ้ตัวเพาตัวนั้นแหละมัน
มันจะมี มันรูดมันชอบรูด
รูดรูด
มันเป็นบางอย่างมันก็เป็นของอันเล็กเนาะพี่เนาะมันเป็นเพาของผมแล้วไปได้เนาะ
เออ เออไปได้
ไปได้อยู่
เออ
อันนี้เดี๋ยวพาพี่ขับลองขับขี่ขับสี่คันนึงนะครับเป็นขับสี่ใหญ่ของทางร้าน
เออ
โอเคเป็นไงครับพี่การทำงานอะไรพอได้อยู่เนาะพี่เนาะ
เออพอได้
อันนี้มีตัวตนใช่ไหมคะอันนี้
มี อันนี้มีตัวตนจริง
เออตัว
ยืนยันนะคะ
แต่ว่าพี่บุญเรืองดีมากเลยครับมาดูที่ร้านมาดูว่าเป็นใช้งานยังไงมีตัวตนจริงไหมมีหน้าร้านจริงไหมเนาะพี่เนาะ
จริง อืม อืม ครับ
แล้วก็มาจองแล้วก็มาทำสัญญามาจำกับทางร้าน โอเคก็ อยากให้มาอย่างนี้แหละพี่มาดูการทำงานของอู่ผมด้วย
เออ อย่างนั้นน่ะเออ
นายถามพี่เขาหน่อยว่าเราก็มีมัดจำไหมบางทีลูกค้าเขาคิดว่ามันไม่มีมัดจำ
เออ
ครับมาจำผมให้พี่มาจำเป็นค่าอะไรเนาะพี่เนาะ
เออ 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 ครับ
ค่าอุปกรณ์ประมาณ 30% ก็คือผมเอาเงินมาจำจากพี่แล้วก็ไปซื้ออะไรนะครับบางเจ้าก็คือจะให้ผมไม่ส่ง
อ่า เออ ครับ ครับ
นะพี่เนาะแต่ว่าคือไม่ได้มาจำผมก็มีความเสี่ยงก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าถ้าพี่ไม่มั่นใจเบื้องต้นพี่ก็มาดูที่ร้านก่อนมาดูพี่ก็โทรมาก่อนว่าจะมาดูรถอะไรเงี้ยผมจะได้อยู่รอแล้วก็
อืม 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 เออ เออ เออ
มีมาจำบางส่วนไว้ผมก็จะเอาเงินบางส่วนนะพี่ไปซื้ออะไรซื้อทำรถให้พี่
เออ
เนาะ
ทีแรกว่าจะโทรมานั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยว่าเออ
ครับ
ไม่โทรมาไปถึงบ้านเลย
ปกติผมจะไปส่งบึงกาฬไปส่งอุดรหลายวัน2 วัน 3 วันถ้าเกิดพี่มาก็ไม่เจอผมจะคุยลำบากหน่อยอันนี้ก็คือผมยังอยู่
เออ เออ เออ
พรุ่งนี้ไปส่งขอนแก่นคันนึงก็
เออ
พอดีพี่มาวันนี้พอดีจังหวะ ก็เดี๋ยวทำสีเขียวบุกทองเป็นพื้นเหล็กทำตามสเปคที่พี่บุญเรืองแจ้งมานะครับ
อืม
ก็พี่บุญเรืองให้ซื้อเครื่องให้ด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวทางร้านก็ซื้อเครื่องข้อดียังไงติดตั้งทำท่อไปให้
ครับ
ทำระบบไปให้ก็ไปถึงก็ไปพาขี่อย่างเดียว
เออ
โอเคพี่ขอสอบถามหน่อยพี่เคยขี่แต่นมาก่อนไหม
ก็เคยขี่มาไปซื้อของมาซื้อเข้ามาก็
เป็นมือส
เป็นมือสอง
ครับ
ก็ มันไม่ขึ้นดอย
อ๋อขึ้นดอยไม่ได้
ขึ้นดอยไม่ได้
มันเป็นเกียร์ธรรมดามันไม่มี slow อันนี้พี่สั่ง slow
มันไม่มีกิโล
ครับ
ขึ้นดอยไม่ได้ <laughs> เลยจ้างไอ้
รถไถ
รถไถไปลากมาไว้บ้าน
โอเค อันนี้ก็เป็นคันประกอบใหม่เนาะพี่เนาะเป็นคันประกอบใหม่ระบบไฟชุดใหม่นะทำสีให้ใหม่แล้วก็ทำพื้นให้ใหม่ เดี๋ยวพี่เอาไปใช้ในป่ายาง
ครับ
บรรทุกอยู่ประมาณกี่ตันพี่เยอะไหม
ก็ ประมาณตัน 5
โอ้ตัน 5สบาย พี่ก็เดี๋ยวเอาเครื่องสักร้อยเท่าไหร่เนี้ย140 140ก็ได้ เครื่องรุ่นใหม่เลยคูโบต้า ZT อันนี้พี่บุญเรืองก็ไว้ใจทางร้านให้เลือกซื้อเครื่องให้ เดี๋ยวผมติดตั้งไปให้ โอเคก็เดี๋ยวมีเสื้อจากทางร้านแจกให้เนาะหนึ่งตัวต้องขอบคุณพี่บุญเรืองมากนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับเจอกันอีก2
ครับ
เดือนหน้า โอเคครับ
อ่ะหนึ่งสองค่ะ